ปรีดี พนมยงค์ ผู้อภิวัฒน์รัฐบุรุษ ซึ่งถูกป้ายสีมากที่สุดคนหนึ่ง ในฉากการเมืองไทย เส้นทางชีวิตกว่า 80 ปีของปรีดี พนมยงค์ นับเป็นเส้นทางที่ผันผวนอย่างที่สุด จากลูกชาวนา เขาสามารถสอบไล่วิชากฎหมายขั้นเนติบัณฑิตได้ตั้งแต่อายุ 19 ปี เป็นผู้ก่อการคนสำคัญของคณะราษฎร ที่ทำการอภิวัตเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อพุทธศักราช 2475 เป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย วิชาธรรมศาสตร์และการเมือง เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชสมัยรัชกาลที่ 8 เป็นหัวหน้าขบวนการเสรีไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นรัฐบุรุษอาวุโสคนแรกของประเทศไทย เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 7 และเป็นรัฐมนตรีว่าการอีกหลายกระทรวง ปรีดี พนมยงค์มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ หลายด้านทั้งทางการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจและการศึกษา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็โดนมองว่าจากต่างฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นตัวอันตราย และโดนกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ และถูกบีบให้เดินทางออกนอกประเทศ แต่ที่เลวร้ายที่สุดก็คือเป็นแพะรับบาปของการใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นผู้เกี่ยวข้องกรณีสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 และเป็นกบฏจนต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศกว่า 30 ปี และในที่สุดเขาก็ได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนเมื่อเหลือเพียงแค่อัฐิเท่านั้น 11 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของปรีดี พนมยงค์ได้ถูกกำหนดให้เป็นวันปรีดี เพื่อรำลึกถึงบุคคลที่มีชีวประวัติยาวเหยียดด้วยตำแหน่งและสถานะสำคัญที่หลากหลาย และผู้ที่องค์การยูเนสโกได้ยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อพุทธศักราช 2543 ในวาระครบรอบ 100 ปีชาตกาล 11 พฤษภาคมปี 2563 เป็นอีกวาระที่ครบรอบ 120 ปีชาตกาลของปรีดี พนมยงค์ จึงขอย้อนรอยชีวประวัติของผู้ที่ชาวธรรมศาสตร์มักกล่าวถึงผ่านกลอนบทหนึ่งว่า พ่อนำชาติด้วยสนองและสองแขน พ่อสร้างแคว้นธรรมศาสตร์ประกาศสี พ่อของข้านามระบือชื่อปรีดี แต่คนดีเมืองไทยไม่ต้องการ จากลูกชาวนาสู่ผู้ก่อการเปลี่ยนแปลง จากลูกชาวนาที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความยากลำบากของชนชั้นแรงงาน ปรีดีมีโอกาสเรียนจบจนชั้นม.6 และเรียนต่อด้านกฎหมายที่โรงเรียนกฎหมายของกระทรวงยุติธรรม และด้วยความที่เป็นคนหัวดี เขาสามารถสอบได้ขั้นเนติบัณฑิตในวัยเพียง 19 ปี แต่ยังอ่อนวัยเกินกว่าจะได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้พิพากษา จากนั้นได้รับทุนจากโรงเรียนให้ไปศึกษาต่อด้านกฎหมายที่ฝรั่งเศส จนจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยปารีสเมื่อปีพุทธศักราช 2469 และยังได้รับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูงด้านเศรษฐกิจอีกหนึ่งใบนับตั้งแต่การปฏิวัติฝรั่งเศสที่ล้มล้างระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในคริสตศักราช 1789 เป็นต้นมา ปารีสได้กลายเป็นแหล่งรวมตัวของผู้ที่อยากให้เกิดการอภิวัตน์ประชาธิปไตยในประเทศตน ไม่ว่าจะเป็นเหงียนไอคอสหรือโฮจิมินห์ โจเอินไหล เฉินอี้ รวมถึงปรีดี พนมยงค์ กับเพื่อนชาวสยามโดยมีการประชุมผู้ก่อการคณะราษฎรครั้งแรกที่กรุงปารีสเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2469 โดยได้มีผู้ร่วมประชุม 7 คน คือร้อยโทประยูร ภมรมนตรี ร้อยโทแปร คีตะสังคะ ร้อยตี ทัศนัย มิตรภักดี นายตัว และผานุกรม หลวงศิริราชไมตรี นามเดิม จรูญสิงหเสนี นายแน่พหลโยธิน และนายปรีดี ที่เห็นพ้องต้องกันว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบกษัตริย์เหนือกฎหมายมาเป็นการปกครองที่กษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ หลังเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2470 ปรีดีในวัย 26 ปีรับราชการเป็นผู้พิพากษาประจำกระทรวงยุติธรรมและได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงประดิษฐ์มโนธรรมและยังสอนกฎหมายที่โรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรมอาจารย์กฎหมายหนุ่มที่ควบตำแหน่งผู้นำคณะราษฎรฝ่ายพลเรือนจึงถือโอกาสเผยแพร่อุดมการณ์และความจำในการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบบประชาธิปไตยให้แก่ลูกศิษย์และคนหนุ่มสาว หลังจากนั้นรวม 7 ปีในวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2475 คณะราษฎรได้ทำการยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินแบบสายฟ้าแลบ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงเห็นแก่ความเรียบร้อยของอาณาประชาราษฎร์ไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อจึงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 ที่ร่างโดยปรีดีและเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญโดยมีพระยามโนปกรณ์นิติธาดา เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยและนายปรีดีได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรี เมื่อปรีดีถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ปรีดีเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ 10 ธันวาคม ปี 2475 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของสยามและเป็นผู้ยกร่างพรบการเลือกตั้งฉบับแรกปี 2475 ที่ริเริ่มให้สตรีมีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งและสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรได้เท่าเทียมกับผู้ชายนอกจากนี้เขายังเสนอร่างเขาโครงการเศรษฐกิจหรือที่เรียกกันว่าสมุดปกเหลืองโดยดำเนินเศรษฐกิจแบบสหกรณ์และวางหลักการประกันสังคมแต่ถูกคัดค้านอย่างหนักจากพลังอำนาจเก่าว่าเป็นแนวคิดที่ลอกเลียนแบบพรรคแรงงานสังคมประชาธิปไตยรัสเซีย และกล่าวหาว่าปรีดีเป็นคอมมิวนิสต์ตามพรบว่าด้วยคอมมิวนิสต์พุทธศักราช 2476 เขาจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งและเดินทางออกนอกประเทศไปยังฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปีพุทธศักราช 2476 และกว่าประเทศไทยจะยอมรับให้มีนโยบายประกันสังคมก็เป็นเวลาอีก 60 ปีต่อมา หลังจากนั้นไม่กี่เดือนคณะราษฎรนำโดยพันเอกพญาพหลได้ยึดอำนาจจากพระยามโนปกรณ์นิติธาดาและโทรเลขให้ปรีดีกลับมาร่วมรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและพ้นข้อกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ผลงานสำคัญช่วงนี้คือการร่างพรบระเบียบราชการบริหารแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2476 โดยมีเนื้อหาสำคัญคือกระจายอำนาจการปกครองเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น ต่อมาปรีดีดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเป็นผู้นำในการแก้ไขสนธิสัญญาระหว่างประเทศอันไม่เป็นธรรมกับ 12 ประเทศได้สำเร็จโดยมี2ประเด็นใหญ่คือ สิทธิสภาพนอกอาณาเขตที่คนต่างประเทศไม่ต้องขึ้นศาลสยามซึ่งเป็นการเสียเอกราชทางศาล และประเด็นเรื่องภาษีร้อยชักสามซึ่งรัฐบาลสามารถเป็นภาษีศุลกากรขาเข้าของสินค้าได้ไม่เกินร้อยละ3ทำให้ประเทศขาดรายได้ นอกจากนี้ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ปรีดีได้สถาปนาประมวลรัษฎากรเป็นครั้งแรกในสยามเป็นการวางรากฐานเกี่ยวกับบทบัญญัติภาษีอากรที่เป็นธรรมแก่สังคมคือผู้ใดมีรายได้มากกว่าเสียมากผู้ใดบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยมากก็เสียภาษีมาก เขายังผลักดันให้เกิดธนาคารชาติเพื่อเป็นธนาคารของรัฐคอยควบคุมธนาคารพาณิชย์และเป็นผู้ออกธนบัตรรักษาทุนสำรองเงินตราท่ามกลางเสียงคัดค้านของธนาคารพาณิชย์ในขณะนั้นที่เป็นของชาวต่างชาติปรีดีได้เริ่มวางรากฐานอย่างจริงจังโดยจัดตั้งสำนักงานธนาคารชาติไทยขึ้นก่อนต่อมาจึงได้จัดตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2485 การจัดตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรก ช่วงปีพุทธศักราช 2475 ถึงปีพุทธศักราช 2477 สยามมีประชากรราว 12 ล้านคนแต่มีนักเรียนระดับเตรียมอุดมศึกษาเพียง 2,200 คน นับว่าคุณภาพการศึกษาของคนไทยยังล้าหลังมาก นายปรีดีซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงผลักดันให้มีการก่อตั้ง มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง เป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกที่อยู่นอกเหนือการกำกับของรัฐเป็นครั้งแรกขึ้นเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2477 เขากล่าวในวันสถาปนามหาวิทยาลัยว่า มหาวิทยาลัยย่อมอุปมาประดุจบ่อน้ำบำบัดความกระหายของราษฎรผู้สมัครแสวงหาความรู้อันเป็นสิทธิและโอกาสที่เขาควรมีได้ตามหลักแห่งเสรีภาพในการศึกษา ในปีนั้นมีคนสมัครเรียนเข้ามหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกเป็นจำนวนมากถึง 7,094 คน มหาวิทยาลัยวางโครงสร้างให้เลี้ยงตัวเองได้โดยอาศัยเงินค่าสมัครเข้าเรียนของนักศึกษาและรายได้จากการเข้าถือหุ้นในธนาคารแห่งเอเชียเพื่อพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมโดยมทก.ถือหุ้นถึง 80% แต่ภายหลังเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2490 และปรีดีต้องหนีออกนอกประเทศ รัฐบาลเผด็จการทหารได้ตัดคำว่าการเมือง ออกจากชื่อมหาวิทยาลัย และยุบเลิกตำแหน่งผู้ประชาการ เปลี่ยนมาเป็นตำแหน่งอธิการบดีแทน อีกทั้งยังขายหุ้นธนาคารทั้งหมด จนมหาวิทยาลัยต้องกลับมาดำเนินการภายใต้เงินงบประมาณ และการควบคุมของรัฐ กรูดผู้อยู่เบื้องหลังเสรีไทย และการทำงานแบบปิดทองใต้ฐานพระ ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2484 กองทัพญี่ปุ่นยื่นคำขาดต่อรัฐบาลไทย ให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่านแผ่นดินไทยไปอย่างประเทศอื่น คณะรัฐมนตรีแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งนำโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม เห็นด้วยที่จะร่วมมือกับญี่ปุ่น และในขณะอีกฝ่ายหนึ่งนำโดยปรีดี คัดค้านอย่างรุนแรง และเสนอว่าต้องสู้กับญี่ปุ่นที่ละเมิดอธิปไตย แต่สุดท้ายก็แพ้เสียงข้างมาก ทำให้ไทยกับญี่ปุ่นเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกัน เมื่อวันที่ 25 มกราคม ปีพุทธศักราช 2485 รัฐบาลภายใต้การนำของจอมพลป.ประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ฝ่ายอังกฤษประกาศสงครามตอบโต้ ส่วนสหรัฐอเมริกาไม่ได้ประกาศสงครามด้วย โดยถือว่าไทยถูกญี่ปุ่นรุกราน ปรีดีในฐานะผู้สำเร็จราชการของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทรรัชกาลที่ 8 ไม่ยอมลงนามในประกาศสงครามนั้น ปรีดีเริ่มจัดตั้งขบวนการเสรีไทย โดยรวบรวมคนไทยทั้งในและนอกประเทศ เพื่อทำงานใต้ดินต่อต้านญี่ปุ่น และเริ่มติดต่อกับประเทศสัมพันธมิตร เพื่อให้ทราบว่าในเมืองไทยมีขบวนการเสรีไทยที่ไม่ยอมรับการประกาศสงครามของรัฐบาล ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรส่งคนเข้ามาประสานงาน เขาใช้ทำเนียบท่าช้าง ซึ่งรัฐบาลให้เป็นบ้านพักรับรองสำหรับผู้สำเร็จราชการ เป็นที่บัญชาการของเสรีไทย ที่มีเขาเป็นหัวหน้าโดยใช้นามว่ารูท ปรีดีต้องทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย และควบสองบทบาทคือ ผู้สำเร็จราชการ และหัวหน้าเสรีไทยมาตลอด 3 ปีกว่า ในช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา ในที่สุดฝ่ายญี่ปุ่นก็ยอมแพ้สงคราม ในวันที่ 15 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2488 การทำงานของขบวนการเสรีไทยทำให้ประเทศรอดพ้นจากการเป็นผู้แพ้สงคราม ท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารสารคดีฉบับเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2543 ว่า ช่วงนั้นนาสิวหน้าขวานมากที่สุดทำเนียบท่าช้างเป็นที่บัญชาการของเสรีไทยที่มีนายปรีดีเป็นหัวหน้าพออยู่มาวันหนึ่งนายพลโตโจ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็มาเซ็นชื่อเยี่ยมที่ทำเนียบของนายปรีดีแล้วก็เดินมาที่ศาลาริมน้ำซึ่งเป็นส่วนที่พวกเสรีไทยใช้ทำงาน โตโจคงอยากเห็นส่วนที่เราอยู่หมดน่ากลัวเหมือนกันแต่โชคดีที่พวกญี่ปุ่นคงไม่ระแคะระคาย ทศ พันธุมเสนอดีตเสรีไทยสายอังกฤษเคยกล่าวว่า เสรีไทยทุกคนทำงานปิดทองใต้ฐานพระที่ยิ่งกว่าปิดทองหลังพระ ปิดฉากคณะราษฎรการถูกใส่ร้ายป้ายสีกรณีสวรรคตรัชกาลที่ 8 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลงและในหลวงรัชกาลที่ 8 ทรงบรรลุนิติภาวะนายปรีดีจึงได้กราบบังคมทูลเชิญพระองค์เสด็จนิวัตประเทศไทยและได้กราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชกาลที่ 8 มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งปรีดีเป็นรัฐบุรุษอาวุโสคนแรกของประเทศไทย หลังสงครามสงบมีการเปลี่ยนรัฐบาลถึง 3 ครั้งในระยะเวลาเพียง 7 เดือน ต่อมาคณะรัฐบาลจึงเชิญนายปรีดีเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 7 เมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2489 แต่ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2489 ในหลวงรัชกาลที่ 8 เสด็จสวรรคตอย่างมีเงื่อนงำและศัตรูทางการเมืองของนายปรีดีสบโอกาสเริ่มแผนโค่นล้มฝ่ายประชาธิปไตยโดยกระจายข่าวว่าปรีดีอยู่เบื้องหลังการสวรรคตของพระองค์ ต่อมาเกิดรัฐประหารเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2490 ฝ่ายรัฐประหารมุ่งจับตัวนายปรีดีแต่เขาหนีรอดได้บุดหวิด ชัยชนะตกเป็นของคณะรัฐประหารนำโดย พลโทพิน ชุนหวัน พันเอกกาด กาดสงคราม พันตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ พันเอกสกฤตธนรัตน์ พันเอกถนอมกิติขจรและ พันโทประภาสจารุเสถียรที่โค่นล้มรัฐบาลพลเรือนและเป็นการปิดฉากอำนาจทางการเมืองของคณะราษฎรซึ่งปกครองประเทศมาเป็นเวลา 15 ปีนับตั้งแต่พุทธศักราช 2475 ทำให้นายปรีดีต้องรีบหลบหนีไปยังสิงคโปร์ ปรีดีได้เดินทางกลับมาเมืองไทยอีกครั้งและร่วมกับพรรคพวกก่อตั้งขบวนการประชาธิปไตย 26 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2492 หรือที่รู้จักกันว่ากบฏวังหลวง ได้พยายามยึดอำนาจคืนจากฝ่ายรัฐประหารแต่ล้มเหลว สถานการณ์บ้านเมืองเข้าสู่ยุควิกฤตมีการจับกุมและสังหารพรรคพวกนายปรีดีหลายคนทำให้เขาต้องหลบซ่อนตัวอยู่แถวฝั่งธนบุรีนาน 6 เดือน ก่อนที่จะปลอมตัวเป็นชาวประมงลงเรือเล็กหนีไปสิงคโปร์แล้วหาเรือเดินทางต่อไปยังฮ่องกงเพื่อขอลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศจีน บ้านที่ไม่มีโอกาสได้กลับ ตลอดเวลาที่พำนักอยู่ประเทศจีนนานกว่า 21 ปี ปรีดีถูกกล่าวหาจากรัฐบาลไทยว่าเป็นคอมมิวนิสต์ที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนแดงเพื่อยึดประเทศไทย และในช่วงนั้นเขาใช้เวลาเขียนหนังสือและบทความต่างๆ อาทิ สังคมปรัชญาเบื้องต้น ความเป็นอนิจจังของสังคม ในหนังสือชีวิตผันผวนของข้าพเจ้า และ 21 ปีที่ลี้ภัยในสาธารณรัฐราษฎรจีน เขาเขียนระบายความในใจตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าต้องอยู่ในสาธารณรัฐราษฎรจีน เป็นเวลานานกว่า 20 ปี โดยเหตุผลเพียงเพราะข้าพเจ้าได้กลายเป็นแพะรับบาปของการใส่ร้ายป้ายสีนานับประการ โดยเฉพาะข้าพเจ้าถูกกล่าวหาหลายครั้งหลายข่าวว่าเป็นอาชญากรหรือก่อกบฏร้ายแรง ข้าพเจ้ากลายเป็นบุคคลที่มีพึงปรารถนาในสายตาของรัฐบาลต่างประเทศหลายประเทศ ทั้งที่ระหว่างที่ข้าพเจ้าเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และเป็นหัวหน้ารัฐบาลอยู่นั้น รัฐบาลเหล่านี้เคยกล่าวว่าเขาเป็นพันธมิตรกับข้าพเจ้า แต่กลับหันหลังให้ข้าพเจ้าอย่างง่ายดายเพื่อเอาใจรัฐบาลใหม่ และในปีพุทธศักราช 2513 ปรีดีในวัย 70 ปี ตัดสินใจอพยพไปอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ช่วงเวลานั้นเขาเป็นโจทก์ฟ้องบริษัทสยามรัฐของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ลงข่าวหมิ่นประมาทว่าเขาเกี่ยวข้องกับกรณีสวรรคตจนสุดท้ายจำเลยแพ้คดีต้องประกาศขอขมาทางหน้าหนังสือพิมพ์ ในวันที่ 2 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2526 ปรีดีสิ้นใจอย่างสงบด้วยอาการหัวใจวายในวัย 83 ปี และ 3 ปีต่อมาอัฐิของท่านจึงได้กลับบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อเป็นอนุสรณ์คุณงามความดีที่ท่านอุทิศให้กับประเทศ มูลนิธิปรีดี พนมยงค์ได้จัดตั้งสถาบันปรีดี พนมยงค์ในซอยทองหล่อกรุงเทพมหานครสำหรับใช้ดำเนินกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2538